เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
เปลี่ยนทั้งหมด พังหมดเลยตอนเนี้ย
รอ
เขาใส่ยังไงใส่ไม่เป็น
รอ รอรอ
แกอยู่ไหน
เอ๊ะ ไปเมือง
หืม
เอา
ที่นี่เหรอ
จะเถียงอีกอะ ไปกระตาชายแล้ว
เอาครับ
โอ้
ไม่ใช่อีกแล้ว
ขาทงจะทำให้ดู
เคาะเลยเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
ว่ามันตั้งเกิน
ระวังโดนหัวเข่าตัวเองนะเจ้า
มันอะ มันตั้งเกินนะ
เออยืนฝั่งเอาค้อนสั้น
เฮ้ยยิงข้างๆอย่างพี่ธงเอ้ยนั่นแหละ
อุ้ยเจ็บ
อือหือ
ธรรมดาตัวนี้เพราะมัน
อือหือ อือหือกระจกรถพิชูครับ
เออระวังค้อนหลุดมือเฮ้ย
รถคอย
พี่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 เอามาเสียบตรงนี้ได้ไหมให้มันลงนิดหนึ่งมันจะได้มีแรงตีมันสูงเกินตียาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้ พี่ก็งัดกับดินไว้นี่
มากระดิ่งมันไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่เออมันถึงดินดิ
นี่ไงแป๊บเอาแป๊บไหม
แป๊บ
เอาแป๊บดีกว่านะ โอ้
อ่าปิดก่อนนะนะระวังเจ็บมือด้วยนะ
เอาครับตอกออกไหม อือหือ
อือ เบี้ยว
อือหืออือหือ
โอ้ แป๊บเบี้ยว
โอ้รื่นหรอก
อือหือ อือหือออกไหม
เอา มันไม่ได้ไป
โอ้แป๊บ
ไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ได้ไปแป๊บเดียว
เอามาสอดใส่นี่ตีไปได้ป่ะ
ไม่
สอดเข้าแม่หันมาอย่างเงี้ย
ไม่ลองดูไง
มันสุดยากกว่า
อันนี้โคตรแน่น
ลองลงก่อนลองลง
เนี่ยสอดอันนี้มันได้เอาสลักใส่เหมือนเดิม
ออกไหม
มันงัดเกินมันตียาก
ไม่ไม่ไม่ ต้องใส่เลยแค่เอาอีกอีกให้มันสอดได้เออ
นะครับค่อนข้างจะออกยากครับ ตุ้ม
เออเจอถึงสมองเลย
ตุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทงเอาขยับมานิดนึงนะ
ฮะ
ขยับไม้
ข้างหลังหน้า
หน้า เอา
ไอ้นั่นมันเด้งเกินหมด
มันตลอดตลอดไง
โอ้หมุน <laughs> ลากไปหาทางใดวิ่งครับ
ตียากนะมันอยู่นี่นะ
ได้อันคอน
ไอ้มือก็ลื่นอีก
ว้าย
ลื่น ลื่น ปาทงไว้ลังสุดแรงหายเตา
เดี๋ยวชกเดี๋ยวลีรุนเรา เออไว้เรื่องคลายเออ ต้องรัดไปอีกรัดมันแน่นอน
เอาตีฮึบ ตูม
มันปักคอปักคอ
ตูม
มันไป เดี๋ยวได้ได้แล้ว ไม่ไป
ให้อยู่ในนอนนอนนะมันถึงจะมีแรง
อืม
อย่างนี้มันไม่มีแรง
ต้องให้มันนอนใช่ไหม ทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวลบก่อน มายัง หนึ่ง สอง อู้ใครรัดนั่นเถอะ
นี่ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
คอจะไปแล้วคอจะไปแล้ว วัว แมนไปดีกว่า
แน่นเถอะ
โอ้โหเลย ใส่ตะขาเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยไม่มีอะไรตีแล้วให้อยู่นอนลงหน่อยไม่มีอะไร
นี่นี่เอาพาดก่อน แล้วค่อยเหยียบ
เดี๋ยว อ่ะจับตีเลย
โอ้ยเราที่กันเลยยกมือเลย
คนกระโดดเลย
สุดแรงแล้วพี่ ฝันไม่ออก
มันลงแล้วต้อง
ลงไหม
เราไปยืนตีอย่างนี้ตีตรง ตีหน้าเต็มนี่ งั้นมันโดนแต่คอมันเนี่ยไม่โดนคอ
มันไปแล้วต้อง
เอาหัวตีวันเอาสิเขียว เอา เลย โอ้ยครับปิด เออนั่นแหละ ไปดีมีน้ำหนัก
รถพลังเลย
อู้ตีอยู่แล้วหลุดหมดเลย
ยอมไม่ออก
ออกไม่ออก ออกไม่ ออก
หัวมันเป็นขนาดนี้แล้วไม่ออก ของเทศเลย พี่มัน
ว่าใครมารัดอะไรขนาดนี้
อู้เหรอ
เดือด
อู้เหรอ นั่นเลย มันถอยหน่อยเดียวเองนี่เนาะ แต่ก่อนมัน
มันไม่ขาวเหนือ
ต้องตี
ตีที่อะไรจะร้อนไหน
โอ้ดูอ่ะ หมดเลย เปิดลงเชง ต้องตีตีได้เนาะ
รู้เรื่องเลย
ออกกำลังกาย
ยกใส่น้ำหืน
นี่แหละเนาะ
อืม
เอาเอาคนนี้ไปใส่แล้วก็เสียบสลักเลย ว่าดีกว่า
แม่ผมก็เสียบ
อืมแจ๋วอ่ะนุ่งเอาเอายางยางใส่เดี๋ยวขยับยางไปให้
ดีไม่ได้แล้วใคร
เดี๋ยวขยับยางไปให้
ต้องหาอะไร
เนี่ยคือเราจะได้อย่างนี้เนาะ
ถ้ารถไม่โคไม่โคยคันหนึ่งใช้ได้เลย เนาะ ตุกี
ก็ไม่โกกด
ใช่ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ